อือหือนี่ครับ ก็วันนี้ผมจะมาติดตั้งเจ้ามือคลัตช์ SMRT นะครับ ก็ทรง Avanza เลยนะครับวันนี้ หมุดปรับแดงนี่จะเป็น gen ใหม่แล้ว ตัวนี้น่าจะเป็น gen สองนะครับ เดี๋ยวจะใส่ตัวนี้ก่อนนะครับ พรุ่งนี้เอาไว้ทีหลังแล้วค่อยบัดกรีเนาะ ก็เครื่องมือผมจะมีประแจปอนนะครับ แล้วก็ชุดเครื่องมือเล็กของ King Tony นะครับ นี่ก็พอแล้วประมาณนี้ เดี๋ยวมาติดตั้งกันเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนสายคลัตช์ด้วยเลยนะครับ เพราะว่าสายคลัตช์ของ Raider ขาดนะครับ ก็ก่อนอื่นเนี่ยผมจะมาถอดชุดสีก่อนนะครับ เพื่อที่จะทำการถอดเอาตัวสายคลัตช์เดิมออกนะครับ โอเค ตัวนี้เป็นก้านแต่งตัวเก่านะครับ แล้วก็ ปลดสายคลัตช์ตัวเดิมออก นี่นะครับ ก็ปลดตัวสายคลัตช์ตัวเก่าออกมานะครับ เดี๋ยวผมดึงออกเลยนะ โอเค ตัวนี้เป็นของโซนิกนะครับ ใส่ได้แต่มันจะล้างนะ ถ้าจะมาใส่ Raider นะครับ ใส่แก้ขัดได้อยู่ โอเค อันนี้ใส่สายคลัตช์ใหม่แล้วนะครับ ทีนี้ก็ยึด ขา กับแข้งไว้นะครับ โอเค ทีนี้ก็จะเอาสายคลัตช์ตัวบนเนี่ย ขึ้นไปข้างบนนะครับ ใส่ตัวนี้นะครับ ชึบ อันนี้เป็นตูดตัวคลัตช์นะครับ ผมจะใช้แบบมีหูกระจกนะ ตั้งไว้ที่แปดนะครับ โอเค เหลือๆประมาณแปด ก็เช็คระยะเวลากดสูบก็จะอยู่ประมาณนี้ นะครับ จะไม่ชนตัว กาดแฮนด์นะครับ การสายคลัตช์หลุดด้วยแหละ เป็นตัวล็อกบูทไว้ โอ้โห ถือว่านิ่มนะ ได้อยู่ นี่ใกล้ไป อ่ะประมาณนี้ อ่า เรียบร้อยครับ อ่ะ test test ก็ให้มีระยะฟรีนิดนึงนะครับ ตัวหมุดปรับก้านนี่ก็ปรับได้เลยนะครับ ถ้าต่ำสุดก็คือชิดกับตัวแฮนด์นะครับ แต่ว่าถ้าเราปรับสูงสุดก็ประมาณนี้ครับ ผมก็จะใช้ประมาณนี้นะครับ ตั้งได้เลยนะครับ ประมาณนี้ ถือว่านุ่มนะ ใช้ได้อยู่ครับ สวยด้วยครับดู นี่นะครับ ถือว่าสวยด้วยนะครับ เป็นอันเสร็จนะครับสำหรับการติดตั้งตัวฝั่งคลัตช์ SMRT Racing นะครับ ตัวนี้ ยี่สิบเก้า มิลเนาะ เป็นทรง Avanza มาเลยนะครับ ตัวก้านซ้อร่องนะครับ ให้อารมณ์แบบรถแข่งนะอันนี้ ดูเนื้องานก็สวยๆเลยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ที่เหลือก็ผมต้องไปเดินสายไฟเนาะ ไปบัดกรีตัวสวิตช์ให้เสร็จนะครับ อันนี้ก็ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ กับสายคลัตช์ใหม่ตัวเดิมของ Raider หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ